ผมจะบอกอะไรให้ โชคชะตาเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราต้องหนี ห้ามหนีโชคชะตา มันคือบททดสอบที่จะช่วยให้ท่านเติบโต เติบโตเพื่อเป็นในสิ่งที่ชีวิตนี้สามารถเป็นได้ หลายคนมองว่าโชคชะตาเป็นเหมือนคำพิพากษา เป็นเส้นทางที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว และเราไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงมัน ความจริงไม่ใช่ครับ โชคชะตาไม่ใช่กรงขัง มันคือดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ รอให้เราเติบโตในแบบของเราเอง มันคือพื้นที่ มันคือสภาพแวดล้อม มันคือผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ รอให้พวกเราที่เป็นเมล็ดพันธุ์เติบโต จักรพรรดิมาคัสออเรเลียสไม่ได้บอกให้เรายอมจำนนต่อโชคชะตาครับ ในท่านเขียน ท่านกำลังบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ดีหรือร้าย ล้วนมีเป้าหมายหนึ่งเดียวกัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเป้าหมาย นั่นคือผลักดันให้ท่านเป็นในสิ่งที่ท่านเกิดมาเพื่อเป็น โชคชะตาเป็นโรงเรียน ไม่ใช่เรือนจำคิดถึงเพชรก็ได้ เนี่ยเพชร Guardian Diamond เพชรเกิดจากแรงกดดันมหาศาลใต้พื้นโลก ถ้าปราศจากความร้อนและแรงอัดอันมหาศาลเพชรก็เป็นแค่ก้อนถ่านธรรมดา ชีวิตของท่านก็เช่นกัน อุปสรรคที่เกิดขึ้นไม่ได้มาเพื่อทำลายท่าน มันมาเพื่อขัดเกลา ความล้มเหลวไม่ได้มาเพื่อลงโทษ มันมาเพื่อสอน ท่านอาจไม่เห็นภาพทั้งหมดของโชคชะตาในตอนนี้ ท่านอาจไม่เห็นบอกว่าพิมพ์เขียวที่แท้จริงที่อยู่ในจิตเหนือสำนึกของท่านเป็นอะไร แต่หน้าที่ของท่านคือเดินไปข้างหน้า ด้วยความเชื่อมั่นว่าทุกก้าวที่กำลังเดินอยู่จะนำท่านไปสู่เส้นทางที่มันถูกลิขิตมาแล้ว ถ้าทุกอย่างถูกลิขิตมาแล้ว แปลว่าอะไร แปลว่าท่านถูกลิขิตไง ให้มีหน้าที่ หน้าที่นี้คือเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ถ้าโชคชะตาถูกกำหนดไว้แล้วจริงๆ นั่นก็หมายความว่าจักรวาลไม่ได้สร้างคุณมาให้มันล้มเหลวนี่หว่า ผมมั่นใจว่าจักรวาลไม่ได้ตั้งใจสร้างสินค้าที่มันบกพร่อง สร้างผลผลิตคือไม่ได้สร้างท่านมาให้ล้มเหลวอ่ะ คือท่านเกิดมาพร้อมกับพลังอำนาจหรือความพิเศษบางอย่าง หรือศักยภาพบางอย่าง ท่านเกิดมาพร้อมกับศักยภาพที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย และหน้าที่ของตัวท่านเองคือเติบโตขึ้นเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง เป็นตัวเองที่ดีที่สุด ลองคิดดูครับ ลูกนกเนี่ย นกเวลามันออกจากไข่มา มันถูกกำหนดมาให้บินได้ถูกไหมแต่มันก็ต้องฝึกบิน เมล็ดพันธุ์ถูกกำหนดมาให้เติบโตเป็นต้นไม้ แต่มันก็ต้องหยั่งรากฝ่าดินที่แข็งกระด้างลงไป เราก็เช่นกันอ่ะ เราถูกลิขิตมาให้เป็นบางอย่าง บางสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าในวันนี้ ท่านต้องลงมือทำ ท่านต้องผ่านบททดสอบเพื่อเติบโตเป็นสิ่งนั้น